สวัสดีครับแฟนๆชาวนั่งข้างโค้ชนะครับวันนี้มีบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันที่ 22 มีนาคมมาฝากกันนะครับเป็นศึกฟุตบอลอังกฤษนะครับแต่เป็นลีกวันนะครับก็คือบาร์นสลีย์นะครับจะเจอกับเคมบริดจ์นะครับซึ่งในลีกวันเนี่ยทั้ง 2 ทีมนั้นอันดับอยู่ห่างกันเยอะมากนะครับบาร์นสลีย์เจ้าบ้านนั้นอยู่อันดับ 10 ของตารางคะแนนนะครับ37 เกมเนี่ย52 แต้มขณะที่เคมบริดจ์นั้นเป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยรู้จักดีนะครับอันดับ 23 อยู่โซนล่างนะครับมีโอกาสจะหล่นไปตกชั้นด้วยนะครับอันดับ 23 37 เกม 29 แต้มผลงานที่เจอกันมาของบาร์นสลีย์นะครับแล้วก็เคมบริดจ์นะครับเกมล่าสุดบาร์นสลีย์ไปเสมอมาได้นะครับ1-1 แต่ในบ้านของบาร์นสลีย์เกมล่าสุดปีที่แล้วนะแพ้ 0-2 นะครับถือว่าผลงานก้ำกึ่งมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยเคมบริดจ์มาเล่นเกมเยือนก็จริงนะครับพวกเขาติดลบอยู่ 20 ประตูขณะที่บาร์นสลีย์ลบอยู่ 2 ประตูเกมนี้บาร์นสลีย์อยู่อันดับ 10 ของตารางคะแนนครับผลงานดูดีเลยทีเดียวนะครับเกมล่าสุดแพ้แมนฟิลด์ทาวน์ไปเยือนนะครับแล้วในบ้านก็แพ้แบล็กพูล0-3 นะครับส่วน 5 เกมเหย้าในบ้านหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวชนะลินคอล์น4-3 นะฮะนอกนั้นก็เสมอไป 1 เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับขณะที่เคมบริดจ์ครับเกมในบ้านพวกเขาแพ้พีเตอร์บโร 0-1 นะครับไปเยือนแบล็กพูลก็แพ้แบล็กพูล1-2 ไปเยือนวีแกนก็แพ้0-1 นะครับเดี๋ยวว่าเกมนี้ค่อนข้างอึดอัดนะฮะแต่ก็ยังมองว่าความมุ่งมั่นของเจ้าบ้านนะครับแล้วก็สถานการณ์การเล่นของพวกเขาเกมรับเสียยากนะครับอย่างน้อยมองว่าในบ้านไม่น่าแพ้บาร์ซี่ครับจะเปิดบ้านเอาชนะเคมบริดจ์ไปได้ครับ1-0 นะครับ